อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มา ดูส้มโอ ที่ผมซื้อมาจาก กลุ่มเพื่อนๆ ใน เฟซบุ๊ก นะ ที่ผมซื้อมาเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ทับทิมสยามอ่ะข้างในที่เป็นข้างในเนื้อสีออก แดงชมพู ชมพูแดงๆจัดๆอ่ะ เนี่ย นี่ผมปลูกไว้ผมซื้อเข้ามาสองต้น ตายไปต้นหนึ่งน้ำท่วม แล้วก็ต้นนี้อ่ารอด ผมปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แต่ว่ามันยังไม่ครบอ่ะหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก สองปีอ่ะ ถ้าผ่านปีนี้หกสิบเจ็ดไปก็เป็นสามปี อันนี้คืออายุเขาเข้าขวบสองปีนะ ความสูงเขาก็โอ้โหรวมรวมสองเมตรกว่ารวมสามเมตรอ่ะ ก็เริ่มโตนะช่วงนั้นผมไม่ได้ดูแลเขาเท่าไหร่อ่ะ ต้นตัวนี้ก็เท่ากับ เนี่ย ข้อแขนได้นะต้นเนี้ย ดู ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบพิเศษไงเรา เพิ่งเริ่มเพิ่งมาเริ่มใส่ พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยหลังๆนี้เอง ช่วงนั้นน้ำท่วมอ่ะ มันมันจะรอดไม่รอดแหละผมก็ ไม่รู้มันจะรอดมาปีหกสี่น้ำมันท่วมไม่เยอะหรอกแต่มันมันท่วมมันท่วมโคลนเลย โคลนเนี่ยมันท่วมน้ำท่วมเนี่ยเนี่ย ดูคาบเหรอให้ดูคาบ เนี่ยมันจะมันจะท่วมต้นไม้ผมเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย จะเกือบเกือบคืบแบบแต่ท่วมประมาณเดือนนึงเดือนกว่า เขาก็รอดมาได้ก็ถือว่าเออก็รอดมาได้ก็ถือว่าโอเคแต่เขายังไม่มีลูกนะผมก็ไม่รู้ว่า อืมเขาจะมีลูกไหม ไม่รู้นี่อันนี้ใช้ใช้ดอกเขาไม่รู้ แต่ว่าผมตอนเขาไปสองกิ่งแล้ว เอาไปขยายพันธุ์ยังไม่รู้ว่ามันมันใช่อ่าทับทิมสยาม อ่าของจริงหรือเปล่าแต่ผมตอนเขาไปสองกิ่งแล้ว นี่ยอดกำลังแตกเลยผมคิดว่าน่าปีนี้น่าจะมีลูกแล้วล่ะ แต่ว่ากิ่งที่ผมตอนไปมันมีลูกไงมันเริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวอันนี้มาดูอัปเดตตัวนี้ก่อนว่า เขาบอกสายพันธุ์มันสายพันธุ์อ่าทับทิมสยามใบมันใหญ่ แต่ใบมันใหญ่จริงนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนดู ใบใหญ่มาก เพื่อนดูฝ่ามือ เนี่ย ใบร่วมเท่าฝ่ามือผมอะ ดูในในในเพื่อนๆใน ยูทูบ เขาบอกว่า ทับทิมสยามใบใหญ่ๆนะ นี่ดูเพื่อนดูนะ เห็นไหมใหญ่จริงนะ ใบใหญ่จริง น่าจะใช่ทับทิมสยามจริงแหละแต่ผมซื้อมากิ่งไปแค่ เป็นเขาเรียกเขาทำลงถุงดำไว้ไง แต่ก็ยังไม่โตเราต้นแบบนิดเดียวเองต้นประมาณสักสูงสักสามสิบเซนได้มั้ง ต้นเนี่ยประมาณเนี่ยเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท่านี้เลยเนี่ยต้นผมซื้อมาเนี่ยเนี่ย เนี่ยความสูงเขาประมาณเนี้ยเนี่ยเท่าโคนเนี่ยแต่โคนมาถึงเนี้ยประมาณเนี้ย แต่ว่าผมเออผมแต่ผมก็อนุบาลเขาไว้ร่วมปีนะกว่าจะลงปลูกอ่ะ ตอนเนี้ยมาอัปเดตให้ดูว่าเขาอายุได้ สองปีแล้วผมปลูกลงดินนะสองปี ครบสองปีดีกว่า ผมปลูกเขาประมาณช่วงเดือน กันยาตุลา ก็สองปีนิดๆก็โตประมาณนี้ ดูแลแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู อ่ากิ่งตอนที่ผมตอนเขามา มีสองกิ่ง กิ่งแรกอ่ะ มันก็ยังไม่มีอะไรเป็นไม่มีอะไร ขึ้นหน้าอะไรทุกอย่างนี่คือกิ่งแรกนี่กิ่งแรก ใบเขาเริ่มอ่าเรียกเพชรลาใบเริ่มนั่นแล้วเดี๋ยวผม อันนี้ผมชำไว้ร่วมสองเดือนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะ เดือนหน้าผมจะลงปลูกจริงแล้ว ส่วนต้นนี้สิ ต้นนี้เหมือนกันที่ผมตอนพร้อมกันนะแต่รากเขามีน้อยกว่าผมเลยเพิ่งเอามาลงเอามาชำแต่ตอนนี้ปรากฏว่าเพื่อนๆมาดู เพิ่งชำได้ประมาณสักไม่ถึงเดือน เนี่ยเพื่อน โอ้เขาออกดอก เนี่ยเขามีดอก ดอกเขาเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่ดอกนี่ช่อหนึ่งโอ้ กิ่งกิ่งเท่านิ้วก้อยไม่ถึง เนี่ยเกือบนิ้วก้อย แต่ออกช่อออกดอกเออดีนะ ที่ต้นไม่ออกมาออกกิ่งตอนแน่ นี่ครับประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวผม ผมว่าอยากจะไว้ลูกเขานะอยากว่าใครสักลูกหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อน แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนถุงเขา แล้วไปใส่กระถางใหญ่ จะลองเลี้ยงเขาสักลูกหนึ่งแล้วก็บำรุงให้ดีเลยว่า มันจะเป็นยังไงต้นนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมกับอ่าส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยามนะที่ผม ซื้อจากเพื่อนๆในเฟซมาปลูกมาอัปเดตเพื่อนดูว่า ตอนนี้ ความคืบหน้าการเติบโตเขาประมาณไหน ก็ประมาณนี้ผมกับผมครับในโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ